กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 ส่งมอบบ้านในโครงการบ้านดินจิตอาสาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเพื่อผู้ยากไร้เทิดไท้องค์ราชัน เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2565 กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพันเอกชาญชัยร่มเย็น รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานมอบบ้านจิตอาสา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเทิดไท้องค์ราชัน ให้กับนายตะวะสวพรตภาสดาธีรนาถซึ่งเป็นบ้านหลังที่ 6 ในโครงการ โดยมีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากล่าวรายงาน ซึ่งการดำเนินการใช้วัสดุก่อสร้างจากผู้มีจิตศรัทธาในการบริจาค และแรงงานช่างของหน่วยร่วมกับช่างจิตอาสาในพื้นที่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2565 ณ บ้านเลขที่ 33/2 หมู่ 14 บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ